เฮ้ยเบจิตโต้นึกว่ามึงไม่มาซะแล้วกูมาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงงั้นกลับบ้านก่อนนะกลับเลยงั้นไปเจอกันเพื่อนแล้วลาเดินกลับบ้านอย่างสบายใจเฮ้ยน่มามันขนมปังเฮียเลยวะลอยได้ด้วยอไสัตว์เอ้ยตกใจไหมยี่กลับบ้านกลับบ้านเบื่อ,อเล่นเกมดีกว่าเบื่อ,อวะ But I'm gonna put a in the shoot my knife with the bitch to be around. When I'm falling, niggas shoot my line with the.